สสจ.กาญจนบุรี ร่วมงานเลี้ยงและพิธีมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 19 กันยายน 2567 เวลา 18:30 น.ที่ศาลา 60 พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ปริพล จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ ทันตแพทย์หญิงลัคนา กิติวโรดม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมงานเลี้ยง และพิธีมอบเงินรางวัล ให้กับนักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในงาน พร้อมมอบเงินรางวัลให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 37 พัทลุงเกมส์ ณ จังหวัดพัทลุง การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมส์ ณ จังหวัดนครสวรรค์ และการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมส์ ณ จังหวัดราชบุรี จากนั้นนายวุฒิพงศ์ สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบเงินรางวัลให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ ครั้งที่ 4 การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 ชอนตะวันเกมส์ ณ จังหวัดนครสวรรค์ การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืองโอ่งเกมส์ ณ จังหวัดราชบุรี การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16 เมืองกาญเกมส์ ณ จังหวัดกาญจนบุรี และการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์คนพิการระดับนานาชาติ รายการเซี่ยงไฮ้สนุกเกอร์ทัวร์นาเมนต์ ครั้งที่ 2 ณ เมืองเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาญจนบุรี